สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับพ้อกันวันหวยออกนะครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ก่อนที่เฮาสิไปลุ้นหวยกันพศก็มีแนวทางเพื่อนบ้านนะครับตำลาวของเซียนลุนครับ มื้อนี้พศก็บ่ได้ไปถ่ายทอดสดที่บ้านเซียนลุนครับ เพราะว่าพศก็ อยู่ที่จอมเทียนชลบุรีนะครับ มาเที่ยวกับลูกกับหลานนะครับ แต่ว่าอยู่ไสก็มีแนวทางของเซียนลุนมาฝากพี่น้อง FC ครับ เป็นตัวเดียวกันครับ เหมือนกันทุกประการนะครับ เดี๋ยวพศสิอ่านให้พี่ให้น้องฟังแล้วก็จดตามนะครับ งวดที่ผ่านมาหรือ รอบวันพุธนะครับ รอบวันพุธก็หลุดนะครับ มื้อนี้ก็เอาไหม ตราบใดที่พี่น้อง FC ยังให้กำลังใจอยู่เซียนก็สู้ได้นะครับ แต่เซียนหาลางเทื่อก็บอกว่าท้ออยู่ถ้ามันบ่เข้าว่าซั่นถ้ามันเข้าเซียนก็ดีใจ คือเซียนก็ เกรงใจพี่น้อง FC เฮานะครับบ่อยากให้พี่น้องเสียเงินเสียทองนะครับ คือเว้าไปแล้วถ้าพี่น้องเสียหลายก็ลงทุนหลายหมดหลายจังซี่นะครับ เซียนก็เลยบ่สบายใจ ถ้าพี่น้องบางท่านเพิ่นคิดได้ก็บอกว่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดจังซี่ก็สบายใจนะครับ เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ให้คิดเอาเด้อครับ ให้พิจารณาเอาเอง ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดคือว่านะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ มื้อนี้เซียนเพิ่นก็ให้เลขเด่นมาครับ เขียนหัวข้อเลยเด้อครับ ตำลาวเซียนลุน นะครับ เลขเด่น มีเด่น4เด่น5เด่น6เด่น4เด่น5เด่น6อันนี้คือเลขเด่นมีอยู่3ตัวนะครับ ที่น้อง FC เฮาเขียนลงไปเลยนะครับ เด่น4เด่น5เด่น6ครับ ทีนี้มาจับคู่กันครับ จับคู่ 74 75 84 85 16 18 17 62 52 50 51 แล้วก็80อันนี้คือชุด2ตัวนะครับ มีอยู่12คู่12หางคือเก่าแหละครับ ของเซียนเพิ่นเดี๋ยวสิทวนให้อีกเทื่อนึงนะครับเอาไปต่อ ชุด3ตัวนะครับ มีอยู่ 8 คู่ 8 หางนะครับชุด3ตัว417 216 862 852 562 051 184 684ครับอันนี้ก็คือชุด3ตัวนะครับ ท่านบ่เนาะพี่น้องอาจสิพศอาจสิเว้าเร็วไปน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวสิทวนให้อีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวพศสิบอกว่าเพิ่นวงกลมตัวใดนะครับเพิ่นเน้นตัวใดนะครับ จับคู่2ตัวนะครับทวนอีกเทื่อนึงครับ74 75 84 85 16 18 17 62 52 50 51แล้วก็80ตอนนี้ก็วงกลมเด้อครับพี่น้อง วงกลม74วงกลม84วงกลม85วงกลม16วงกลม62วงกลม52วงกลม80ครับ อันนี้คือ ตัวเน้นนะครับวงกลมไปที่74 84 85 16 62 52 80นะครับอันนี้คือชุดที่เพิ่นวงกลมให้นะครับสำหรับ ชุด2ตัวนะครับ เอาชุด3ตัวครับ417 216 862 852 562 051 184 684เพิ่นวงกลมมาให้6หางนะครับ เน้นให้6หางสำหรับชุด3ตัววงกลมที่417นะครับ วงกลม216วงกลม862วงกลม852วงกลม184 684ครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับสำหรับชุด3ตัวก็วงกลมให้6คู่6หางครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ชอบจัดขัดผ่านคือว่านะครับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพศก็บ่ได้ฮู้ เซียนก็บ่ได้ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดนะครับเพิ่นคำนวณได้จังไดเพิ่นก็เอามาให้ พี่ให้น้องเฮาเอาไปพิจารณาตามนั่นนะครับ ที่เพิ่นวงกลมก็หมายถึงว่าตัวที่เซียนเพิ่นชอบนะครับหาลางเที่ยก็ตรงเป๊ะนะครับตัวที่เพิ่นวงกลมคือ ออกตัวเน้นเลยนะครับ บางครั้งก็ออกที่ตัวที่เพิ่นบ่เน้นนะครับ เพิ่นเน้นให้7หาง บ่ได้วงกลมให้5หางนะครับสำหรับ2ตัวนะครับ สำหรับชุด3ตัวก็วงกลมให้6หางนะครับบ่วงกลม2หาง ครับพี่น้องก็ ชอบตัวใดมักตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าพศก็แนะนำให้พี่น้องเฮา ให้จับหมดทุกตัวนะครับถ้าตามเซียนเพิ่นนะครับถ้ามีโชคก็ เฮาก็โชคนะครับถามสิบ่โชคเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ได้เนาะครับพี่น้องก็ ให้พิจารณาเอาครับ เดี๋ยวพศสิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปพิจารณาครับตัวเลข ตัวเน้นกับตัวหนักก็คือที่เพิ่นวงกลมล่ะครับ ตัวเน้นตัวหนักคือตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับ ก็มี74 84 85 16 62 52 80อันนี้คือตัวที่เพิ่นเน้นนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับ สำหรับ3ตัวนะครับเพิ่นก็เน้นไปที่417 216 862 852 184 684นี่ครับคือตัวที่เซียนเพิ่นเน้นมานะครับ ก็ตามนี้เนาะพี่น้อง FC เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อนี้ หลังจากที่เฮารับทรัพย์จากรัฐบาลไทยไปแล้ว เฮาก็ไปต่อที่ ตำลาวของเซียนลุนนะครับเอากัน2เด้งเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ถ่ายคลิปพศกา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยให้คุ้มครองปกป้องรักษาพี่น้อง FC เฮาทุกผู้ทุกนามครับให้มีโชคมีลาภครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สม ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับซื้อตัวใดก็ขอให้ออกครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคนำกันเด้อครับมื้อนี้ครับเฮงๆปังๆครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ